ภาวิน คุณมีการร้องแรปด้วย
เริ่มอย่างแรกคือข้อที่ควรรู้ก็คือหลักฐานที่เกี่ยวกับชู้ใช่ไหมหนึ่งคือรูปคู่ในที่สาธารณะสองคือรูปเดี่ยวของชู้ที่ติดทรัพย์สินสามีในนั้นประมาณนั้น
เมื่อกี้ เออ
อ่า
สามสลิป
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อของเบ็ดเตล็ดหรือค่าเลี้ยงดูถ้ามีเขาก็เสร็จประมาณนี้
เออ
อ่า
จริงๆมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกมันเพิ่งมีตอนหลังคือตอนแรกเป็นบทมาก่อนเป็นบทยาวนั่นแหละผมก็จำอ่านไปหมดแล้วแล้วก็
แล้วมันมายังไงอ่ะ รอ เออจำได้ไหม ตอนนั้นก็จำได้
บท feel ประมาณนี้แหละแต่แค่ไม่มีแบบจังหวะไม่มี rhythm ไม่มีทำนองไม่มีอะไร
แต่แล้ว
แต่แล้วอยู่ดีๆก็ ไม่ต้องจำ
อืม
พี่มีให้แรป
ก็
ฮะ
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นนะ
ยากกว่าจำอีกนะ
ตอนนั้นคือจำได้แล้วนะแต่ต้องมาจำ part แรปใหม่
คือตอนจำไปแล้วแต่คือแบบฮะอย่าเพิ่งไม่ต้องจำ <laughs> เดี๋ยวก่อนคืออะไรพี่มีแรปอะไรพี่มันจะเข้าเหรอไม่ลองดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไปหาสืบสาวดูว่า
อ่า
คนต้นคิดเรื่องแรปเนี่ยมาจากไหน
อ่า
สรุปแล้วคนคิดเรื่องแรปเนี่ยมาจากพี่สัน
อ๋อ
ซึ่ง มาจากลูกชายเขาอีกทีนึง
อ
อ่า
ลูกชายเขาจะท่องพวกศีลห้าแบบ
ืม
เหมือนแบบแต่ไม่เหมือน
อ๋อ
ท้องสุขูน
เราท่องตอนเด็กๆที่แบบว่าศีลห้าแปดมันจะเป็นแบบศัพท์แบบวัยรุ่นอ่ะ
เหรอ
อืมอืมอืมเป็นจังหวะเป็นจังหวะ
ใช่แบบ ห้ามลักทรัพย์แล้วจะโดนแบบนี้
อ่ะ
จะโดนแบบนี้อะไร
อ่าก็
อ่าเป็น
อย่างเงี้ย
เป็นแบบเจนนี้
จังหวะ
ใช่แล้วเหมือนเราเขาจำได้แบบเวลาท่องแรปแล้วจำได้เขาก็เลยเอามาใส่ไปในละครคือถ้าคนดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยทุกคนบอกว่าเข้มข้นแล้วเนี่ย
เขาท่องกันอย่างเงี้ย อืม ค่ะ
สุดท้ายรับรองว่าเข้มข้นหนักมากๆแล้วล่าสุดพี่สันเพิ่งเช็คเทปตอนจบไปแล้วก็มีการ spoil บอกว่าน้ำตาไหลน้ำตาไหล
เออเออ น้ำตาแตกแน่นอนเตรียมเลย
เตรียมเลยครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็จะได้เห็นบทสรุป
ค่ะ เนาะ อืม
ต่างๆนานาของตัวละครแต่ละตัวละคร
อืม
ว่าสิ่งที่เขาทำไปตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่1 จนถึงตอนสุดท้ายเนี่ยแต่ละตัวละครจะได้รับผลอะไรบ้างครับ
อืม